ในช่วงคิดถึงคุณจังนะคะ เราบอกแล้วว่าเราจะได้พบกับ 4 หนุ่มต้องบอกว่ามาเซอร์จริง ๆ เลยนะคะ ในนามของเราระบายหรือ lullaby ก็ได้เนาะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ
ครับ
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะโอ้โห ใครที่คิดถึงวง lullaby นะคะ ก็จะอยู่กับเรา 5 วันเต็ม ๆ เลย เอาแนะนำก่อน จิม
ครับสวัสดีครับผมจิมครับเล่นเบสครับ
โช
ครับโชว์ครับร้องครับ
อิ๋ว
อิ๋วครับ ตีกลองครับ
สั้น
ครับผมตันกีตาร์ครับผม
อ๋ออ๋อแล้วซันแบบว่า
ถือไมค์ขนาดนี้
มีไมค์คนอื่นเขาไม่เห็นมีไมค์กันเลยอ่ะ
ไม่ส่วนตัวเนี่ย
ส่วนตัวนี้นะ
อ๋อเปล่าเขาใช้ wireless ไง <laughs> อาจจะถามว่าสี่คนนี้ มีใครมาจากจังหวัดไหนกันบ้างคะ
อ๋อ ก็ผมมาจากหัวหินครับประจวบ
หัวหินประจวบก็เรียกว่าเป็นคนใต้เนาะใต้ไหม
ครับ ก็
ก็เกือบเกือบ
ใต้ตอนบน
เกือบๆครับ
เกือบเกือบ
ใต้ตอนบน
ใต้ตอนบนใต้ตอนบน
ใต้ตอนบน
อ่า
ครับมาจากบ้านโป่งครับราชบุรีครับ
อ๋อเหรอโชว์อยู่ราชบุรีโอ้โหคนละทิศกันแล้วคงไม่ไกลกันเท่าไหร่
ครับ
ฮะไม่ไกล
ใช่
มาจากท่านาครับนครชัยศรีครับ
นครชัยศรีโอ้โห
นครปฐมสิจังหวัดแล้ว
ผมเป็นมณฑลนครชัยศรีครับ
อ๋อ อ๋
อ๋อ
อ๋อใกล้
อ
โอเค
กรุงเทพกว่าว่างั้น
ใกล้กรุงเทพใกล้กรุงเทพ
อืม
ผมมาจากโคราชครับผม
อ่ะ สัน โคราช
โคราชครับ
อ๋อสรุปแล้วไม่มีใครเป็นคนกรุงเทพเลย แสดงว่าเติบโตต่างจังหวัดหมดเลยเหรอ
บ้านนอกบ้านนอก
ครับ
แล้วอะอย่างจิมตอนเด็กๆอยู่หัวหิน
ครับ ก็อยู่ที่หัวหินเลยครับ ครับ
อยู่แบบว่าอยู่ชายทะเลเลยไหม
อ๋อไม่ครับอยู่ใกล้พระราชวังไกลกังวลนะครับก็เรียนโรงเรียนพระราชวังไกลกังวลนะฮะ
อ๋อ อ๋อ
ตั้งแต่เด็กเลย
อ๋อ ตั้งแต่เด็กเลย
ครับ
แล้วจนถึงอายุเท่าไหร่คะจนถึงปอะไร
จนถึงเนี่ยครับม.4 ก็เลยมาที่บ้านโป่งราชบุรีก็เลยมาเจอโชว์โรงเรียนเดียวกัน
อ๋อ อ๋อมาเจอกันที่โรงเรียนเดียวกันอ่ะ
ครับม .4
แล้วโชว์อยู่ราชบุรี
ครับ
ก็เรียนที่ราชบุรีนั่นแหละ
ครับก็เรียนที่โรงเรียนเดียวกันตั้งแต่อนุบาลเลย
อ๋อ
สารสิทธิ์นี่นะครับ
แล้วเข้ามาเจอคุณตอนม.4
ครับ
ม .5 ม
ใช่มปลายใช่ครับ
.6 ถูกป่ะมปลายอืมอิ๋วก็เรียนที่
เอ่อ
นครชัยศรีหรือกรุงเทพ
นครปฐมครับอยู่ที่เมืองนครปฐม
นครปฐม อืมอยู่นครปฐมเลย
ครับ
อืม
ครับผมอยู่โคราชตั้งแต่เด็กครับ
อ๋อเหรอ
แล้วก็เข้ากรุงตอนมหาลัยครับ
เข้ากรุงตอนมหาลัย
เข้ากรุง
เกี่ยวถึงตอนใบ
เออเข้ากรุงตอนมหาลัยเออแสดงว่าถือว่าเออเป็นเด็กต่างจังหวัดนะเติบโต
ครับ
ครับ
มาจากแล้วแต่จังหวัดของ
จากทุ่งนาจากอะไรอย่างเงี้ย
จากทุ่งนาท้องเขาเรียกอะไรนะบ้านนาท้องนาบ้านนาอะไรเนี่ยแหละ แล้วเป็นยังไงฮะ
ครับ
ตอนเด็กๆชีวิตเป็นยังไงบ้างอยู่ต่างจังหวัดนี่เรา
ตอนเด็กๆตอนเด็กๆเป็นเด็กเรียบร้อยครับ
เรียบร้อยเลยเหรอ
ผมเป็นเด็กเรียนเลยครับ
อืม
เรียนก็เรียนอย่างเดียวฮะไม่ได้อะไรแล้วก็ นิ่งๆไม่ค่อยแบบมีกิจกรรมอะไรหวือหวาฮะ
อืมทำกิจกรรมให้โรงเรียนไหมคะ
เรียนอย่างเดียว ไม่ค่อยครับผมเรียนอย่างเดียวเลย
เรียนอย่างเดียวเลยเออเรียนเก่งไหมล่ะ
เรียนอย่างเดียวเลย ก็เก่งนะครับตอนเด็กๆก็เก่งครับแต่พอยิ่งโตมันยิ่งไม่เก่ง
อะไรอ อ๋อ
เป็นหัวหน้าห้อง
ฮะ
อ๋อตอนเด็กเป็นหัวหน้าห้องด้วยถึงชั้นอะไรคะ
ก็เนี่ยม.6 เนี่ยโรงเรียนเดียวกันผมก็เป็นหัวหน้าห้องม.6 ด้วยเลย
อ๋อ
แต่ก็ไม่ได้ทำหน้าที่เท่าไหร่ก็มีตัวบงการผมก็ชักใยทีนึง
นั่งอยู่หลังห้อง
อ๋อ
หัวหน้าคอย
เด็กหลัง
มีคนชัก
สั่ง
ห้อง
เอ๊ะคุณนะมีคนชักใยอยู่ข้างหลังเนี่ย
<laughs> ชักใย ผมชักใยชักใยครับ
เออ
ฮะ
แล้ว ถ้าเกิดแบบอยู่หัวหินมาตลอดหัวหินนี่เป็นถิ่นที่คนชอบไปเที่ยวกันเรารู้สึกยังไงบ้างใครๆก็จะมาจาก
ครับ ใช่ ในมุมมองผมมันเริ่มเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆฮะจากหัวหินจากสมัยก่อนมาจนปัจจุบันแล้ว คนหัวหินจริงเนี่ยจะอยู่อย่างเงียบๆเลยฮะ
อืม
ส่วนมากคนที่เข้ามาคือคนที่เป็นนักท่องเที่ยวคนกรุงเทพคนจากต่างถิ่นเข้ามาแล้วก็ขยายตัว
กรุงเทพ จังหวัดอื่นๆอืม
ก็
อืม
รู้สึกไม่ค่อยดีเท่าไหร่อะ
อืม
อยากให้แบบมัน
อยากเงียบๆใช่ไหมฮะ
ครับครับครับ
เอาแต่มันก็ทำให้จังหวัดทำให้หัวหินเจริญพัฒนา
มันพัฒนาใช่แล้วมีต่างชาติเข้ามาเยอะมาก
โอ้เวลาเขาจัดสัมมนาใหญ่ๆเขาก็จัดกันที่หัวหินนะ
ใช่ใช่ ใช่ฮะ
อืมค่ะ แล้วโชว์อะ
ครับ
โชว์เติบโตจากราชบุรีโชว์ดูเหมือนเด็กเมืองกรุงที่สุดเลย ใส่แว่นเลยแบนด้วยดูนะ
อันนี้พูดจริงหรือเปล่าพูดจริงอันนี้พูดจริง
ฮะ
เอ้ยนี่เว้ย
พูดจริงจริงเขาก็ดูแบบว่าเท่ๆเขาดูแบบว่า
ครับ
อ่า
แบบคล่องๆแล้วไงแต่จริงๆจริงๆ
ของ
หลงแล้วเนี่ย
แล้วคล่องคล่องคล่องแคล่ว
พี่ต้องดูนานๆหรือเปล่า
เหรอต้องดูนานๆเหรอเอ้ยยังไม่เห็นแว่นไงนี่ใส่แว่นกันทุกคนเลยแต่ว่า
เป็นคอนเซ็ปต์
คนอื่นเขาแว่นใสคนนี้เขาแว่นแบบทึบหน่อย
ครับ อันนี้ถอดแล้วตาเหล่ฮะ
อ๋อเหรอคะ แล้วโชว์เติบโตจากราชบุรีถือว่าเราเป็นเด็กต่างจังหวัดไหม
เป็นครับเป็นแน่นอนครับต่างจังหวัดก็
อืม อืม
ตอนเรียนก็ชอบดีดลูกแก้วครับ
ชอบดีดลูกแก้ว
ดีดลูกแก้วอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออ
เล่นกับเพื่อนขุดสนามฟุตบอลข้างๆโรงเรียน
อยู่กับดินอยู่กับทราย
<laughs> อยู่กับดินกับทรายตลอด
เป็นเด็กแบบไหนฮะเป็นเด็กเด็กซ่าเด็กดื้อเด็กเรียบร้อยเด็กขี้อายกล้าแสดงออกไหม
อืม
รวมๆกันนะครับผมไม่ได้ผมเรียกว่าเขามีคนบอกว่าผมเป็นคนหลายบุคลิก
อืม
ก็บอกว่า <coughs> ถึงเวลาจริงๆอายก็อายนะเวลาเล่นก็เต็มที่
อืม
สนุกเต็มที่ซ่าก็ซ่าไปเลยอะไรอย่างนี้ครับ
อืมค่ะแล้วมาเกี่ยวข้องกับดนตรีตอนไหนอะ
อ๋อ
อืม
ก็เกี่ยวข้องกับดนตรีเพราะว่า
ตั้งแต่เด็กหรือเปล่า
ตั้งแต่ <coughs> เด็กเลยครับเพราะว่าครูเนี่ยชอบครูประจำชั้นชอบให้ผมออกไป ร้องเพลงหน้าห้อง
อ๋อ
ช่วงวันแม่ครับต้องโดนทุกปีครับ
เพราะอะไรครับเพราะว่าโชว์เสียงดีกว่าคนอื่นเหรอหรือว่าเพราะว่าโชว์มีอะไรเป็นพิเศษอะเขาถึงเลือกโชว์
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันก็เขาคงได้ยินตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ไม่รู้เลยครับก็ ทุกปีที่ร้องเพลงที่มีงานวันแม่ผมก็ต้องไปร้องเพลงค่าน้ำนม
เหรอ
หน้าชั้น
แล้วตอนนั้นร้องยังไงร้องยังไงร้องแบบไม่มีดนตรีร้องปากเปล่า
ทุกปี ใช่ครับ
ร้องยังไงฮะจำได้ไหม
ลอง
อ่าลอง
เออลองร้องดิลองร้องดิ
แกล้งแกล้งลองแกล้งแกล้งดู
ลองร้องดิลองร้อง
ต้องมีไมค์ด้วย
แกล้งแกล้ง
เขามีไมค์แล้วนะ
เขามีไมค์อยู่
เออ
อ๋อ
แกล้งแกล้งอ่ะ
แม่นี้มีบุญคุณอันใหญ่หลวง แม่เฝ้าห่วงห่วงลูกแต่หลังเมื่อยังนอนเปล แม่ เราเฝ้าโอละเห กล่อมลูกน้อยนอนเปลไม่ห่างหันเหไปจนไกล
เออเขาก็แล้วเราสงสัยไหมทำไมเขาเลือกเราอ่ะ
ผมเคยจำได้แล้วผมเคยไปประกวดร้องเพลงในโรงเรียนนั่นแหละครับตอนนั้นจำได้ว่าร้องเพลงประกอบละครเรื่องลอดลายมังกร
อืม
อืม
โอ้
โอ้โหเก่าจัดเลย
อะไรนะ
พี่ตู่
โห
เสื้อผืนหมอนใบ
เก่าจัดเลย
โอ้โห
ยุคไหนเนี่ย
นี่ เออเวอร์ชันไหนเนี่ย
โอ้โห
เวอร์ชันคนที่บ้านพี่ก็เล่นด้วยนะรอดลายมังกร
ที่บ้าน
อ่าใช่ใช่
ของคุณเวอร์ชันไหน
เอ้ยมันน้อยไป
เออเอาให้ชัดนะ
ต้องเวอร์ชันเก่าแล้วมั้งเวอร์ชันพี่ตู่นพพลมั้ง
จากแผ่นดินใช่ครับ
พี่ตู่นพพลมั้ง
จากเวอร์ชันพี่ตู่อ่า
เวอร์ชันนั้นครับ แล้วก็ ก็เขาคงเห็นแววผมไป เป็นตัวแทนของโรงเรียนไปร้อง งานในเทศบาล ก็ได้รางวัลเป็นโคมไฟมาอันหนึงเขาก็เลยหลังจากนั้นผมก็ได้รับ
เออ ส่องสว่างเลย
<laughs> ส่องสว่างเลยมืด
นำทางเลย
เออ
เลยนะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็ได้ร้องทุกปี
อ๋อเอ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 อแต่เขาไม่ได้เกี่ยวข้องกับเครื่องดนตรีนะร้องอย่างเดียวไม่ได้เล่น
ดีครับ เขิน ไม่ครับตอนนั้นยังเล่นดนตรีไม่เป็นเลย
อืมอืม
แต่ประถม
อิ๋วล่ะคะอิ๋วที่นครปฐมเป็นไงฮะ ก็ไม่อยู่ไกลจากกรุงเทพนะก็ใกล้ๆกรุงเทพ
ก็ ไม่ไกลครับพอด
เข้าเมืองีกรุงบ่อยไหมฮะ
มาเข้าบ่อยช่วงมัธยมอะครับพอดี
อ๋อ
เข้ามาดูแสงสีในกรุงเทพบ้าง
อ๋อแต่ตอนเด็กๆก็เติบโตอยู่นครปฐม
แล้วก็ ครับก็อยู่กับท้องไร่ท้องนา
อืมแต่เขาดูเป็นคนเรียบร้อยนะ
โอ้ยเป็นคนเรียบร้อย
แล้วจริงๆเป็นคนยังไงฮะ
เด็กๆก็ไม่ค่อยเรียบร้อยครับพอดี โรงเรียนผมอาผมเขาเป็นครูใหญ่อะไรประมาณนั้นครับก็เลยใช้อภิสิทธิ์บ้างสมัยเด็กๆก็โดนย้ายบ่อยเลยครับย้ายห้องย้ายอะไร
โอ้เหรอ เออเออ
ไม่ค่อยยอมใคร
เป็นคนไม่ค่อยยอมใคร
ชอบเถียงอาจารย์มากกว่าครับ
อืมอืมอืมเถียงนี่เพราะว่าเราถูกเขาผิด
ผมว่าผมถูกนะครับผมว่าผมถูก
หรือว่าเถียงตลอด เออเออเออ
แล้วเข้ามัธยมมาก็ไปอยู่สาธิตศิลปากรครับมันอยู่ใกล้กับพวกนักศึกษานะครับก็เลยรับอิทธิพลมาเยอะพวกแบบ
ดนตรี
เถียง
อ๋อเถียง
เสียงคนอื่น
อ๋อ รับอิทธิพลนี่นะ
มันเกี่ยวกันไหม
นึกว่าอิทธิพลทางดนตรีอิทธิพลทางการเถียง
คือแม่ผมบอกว่ามีลูกเนี่ยจะไม่ให้เรียนโรงเรียนนี้อีกแล้วพี่ผมก็เรียนมาครับก็เถียงเหมือนกันพอเป็นรุ่นผมก็เถียง
อืม
เหมือนกัน
เถียงคือการแสดงความคิดเห็นหรือเปล่า
นั่นน่ะดิครับผมว่า
เออเนาะ
เราก็มีความคิด
ใช้สิทธิอะไรเงี้ยใช้สิทธิ
อืมใช้
ของเรานะครับ
ใช่ไหม
สิทธิ
เออเพราะพี่แบบเป็นแม่รุ่นใหม่ไงพี่คิดว่าเด็กที่แสดงความคิดเห็นคือบางทีเด็กเขาไม่ได้เถียงหรอกแต่เขาอยากแสดงความคิดเห็นบ้างแต่ผู้ใหญ่จะคิดว่าอย่าเถียงนะ
สมัยใหม่ฮะ
อ่า
ฟังฉันฟังแม่อย่างเงี้ย
ใช่ครับ
แต่บางทีก็ต้องนะเปิดเปิดเปิดหน่อย
ฟัง
ครับ
เออพี่ว่าดีนะ
ดีครับ
เออ
ก็เลยเป็นอย่างนี้ยครับ
อ้าวมาแล้ว
ครับ
มาจากจังหวัดที่เรียกว่าอะไรนะ
ที่ราบสูง
อ่าที่รับ
เป็นที่เออ
ที่ราบสูง
สูง
ถือว่าเป็นแบบว่าโคราชเลยโคราชเลยแต่ไม่เหน่อเนาะ
ไม่เหนือครับต้องพูดกับคนบ้านเดียวกัน
ไม่เหน่อ
ลองนี่ลอง
อ๋อ
ถ้าพูดอย่างนี้ไม่ได้ต้องพูดกับคนที่แบบพูดสำเนียงเดียวกัน
เออแล้วยังไงฮะแล้วเวลาตอนเด็กๆนี่เราพูดแบบว่าเป็นภาษา
อืม
อ๋อเด็กๆก็พูดภาษากลางเนี่ยครับ
ของ ภาษากลางเลย
ก็พูดภาษากลางปกติเนี่ย
อืมและเรียนมาตั้งแต่เด็กๆที่นั่นเลยเหรอคะ
ใช่ครับตั้งแต่อนุบาลตัวเล็กๆเปิดกระโปรงหญิงก็เด็กๆ
เปิดกระโปรงหญิงด้วย
ก็เด็กๆตั้งแต่เด็กๆนั่นแหละครับ
เหรอ อันนี้ไม่เถียงนะแต่เปิดนะ
แต่จริงๆจริงๆเรียบร้อยเรียบร้อยก็ตั้งแต่เด็กมา
อืม
ครับแล้วก็
อ่ะแล้วซันเออเป็นเด็กแบบไหนซันแบบคนอื่นอย่างคนอื่นเขาก็มี
อืม
บุคลิกของเขาซันดูแล้วเป็นเด็กดื้อนะ
ผม อุ้ย
ตามพี่เปิ้ลดูข้างนอกอะ
ผมเรียบร้อยฮะ
เรียบร้อยเหรอเออ
เรียบร้อยเด็กก็เรียนตามเกณฑ์เด็กเรียนนะครับเด็กเรียนแล้วก็เข้ามัธยมก็เริ่มเป็นนักกีฬาอะไรเงี้ยครับก็เริ่มเล่นบาส
เด็กเรียน อืม อ๋อ อื
อ
ม
นี่ไม่เคยรู้เนี่ย
ืม
อันนี้ไม่รู้มา
อืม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 
ตัวจังหวัดด้วยครับ
นึก
ตัวจังหวัดด้วย
อืม ตัวจังหวัดเหรอแข่งแบบระดับจังหวัดเหรอฮะ
อันนี้ไม่ได้คุยนะครับผม
บาสนี่เหรอ
ครับก็
อ๋อ
เป็นแชมป์จังหวัดอะไรเงี้ยช่วงมัธยม
อ๋อ แชมป์ให้กับโคราชเนี่ยนะ
ใช่ใช่ครับ
โอ
อืม้
นี่ถ้าไม่เป็นนักร้องนี่ ไป
ทีมชาติไปแล้วครับทีมชาติ
เป็นทีมชาติแล้วนะเนี่ย
เป็นห่วง
มีสิทธิ์แล้วเป็นไงฮะเป็น
เป็นแป้ง
ครับ
ตัวอะไรเป็นตัวอะไรเล่นบาสเนี่ย
ผมเล่นเป็นการ์ดครับ
เป็นการ์ดอ๋อเพราะตัวใหญ่
การ์ดแล้วก็เซนเตอร์ด้วยอะไรเงี้ย
สามแต้มสามแต้ม
อ่า
อืมอืมค่ะแล้วเกี่ยวข้องกับดนตรียังไง
เซนเตอร์ ก็มีช่วงหนึ่งที่แบบ อยาก ผมชอบศิลปะผมชอบวาดรูปอะไรเงี้ย
ค่ะ
ก็ปิดเทอมก็อยากหาอะไรทำ ก็ลองช่วงมสองมสามอะไรเงี้ยก็ว่างๆปิดเทอม ผมก็เก็บตังค์ซื้อกีตาร์ ก็เข้าไปในเมืองอะไรเงี้ยครับ
เข้าไปในเมืองคือเข้ากรุงเทพหรือเข้าในเมืองที่โคราช
เข้าในเมืองที่โคราชครับ
ที่โคราช
เพราะผมอยู่ต่างอำเภออยู่ต่าง
โอ้โห
ฮะ
อำเภอ
อายุอำเภออะไรฮะ
ผมอยู่อำเภอโชคชัย
อำเภอโชคชัย
แต่จะอยู่ติดอำเภอเมือง
อ่า
ก็คือนั่งรถเข้าไปได้ประมาณ
ค่ะ
ชั่วโมงหนึ่งอะไรเงี้ยครับ
อืม
ก็ไปคนเดียวไปซื้ออะไรเงี้ยแล้วก็มาหัดเล่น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 อะไรเงี้ย
อืม
ก็ซ้อมซ้อมหนักอยู่
แล้วเล่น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 นี่เป็นมีเป้าหมายไหมหรือเล่นเพราะชอบ
<laughs> ผมชอบศิลปะไงชอบวาดรูปชอบอะไรก็เล่นไปเรื่อย
อืม อ๋อ อ๋อคือมันเข้ากันได้ใช่ไหม
เล่นจนแบบเออใช่ใช่
วางดินสอปุ๊บหยิบกีตาร์ดีด
อ่าใช่
แล้วเล่นเพลงแนวไหนฮะ
ผมก็เป็นโฟกช่วงนั้นผมก็เริ่มแก่จากสุบุญเลี้ยงอะไรเงี้ยครับ
อ๋อ
เพลงดอกไม้อะไรเงี้ยครับ
อ๋ออ๋อ
จุย
อ๋ออ๋อ
โฟกโฟกหน่อยนะ
โฟกโฟกหน่อยอะไรเงี้ยฮะ
อ๋อออกโฟกซองหน่อย
ก็ตามหนังสืออะไรเงี้ยก็ลองเปิดไปเรื่อย
อืมอืม
แล้วก็เล่นไป
และอิ๋วอ่ะอิ๋วเล่นไหมอิ๋วเล่นดนตรีตอน
ผมเล่นกีตาร์ก่อนเหมือนกันครับแต่พอโตมาก็มาตีกลอง
อืม อ๋อ
เล่นได้หมดแต่เล่นไม่ดีสักอย่าง
เออแล้วตกลงเล่นแล้วชอบอะไรมากที่สุด
ก็ถ้าชอบที่สุดชอบกีตาร์
อืม สรุปแล้วก็มีดนตรีหมดเลยแต่ว่าโชว์
ครับ
ร้องอย่างเดียวไม่เกี่ยวกับดนตรี
ก็เล่นนะครับก็พอตอนม.5 ก็เริ่มทำวงกับพี่จิมนี่แหละครับ
อืม
ก็หัดเล่นกีตาร์ครับเพราะว่าจะได้คุยกับคนอื่นรู้เรื่องเวลาเล่นดนตรีด้วยกัน
อืม แต่จิมนี่คือพื้นฐานยังไม่มีใช่ไหมตอนแรกที่หัวหินเนี่ย
อ๋อตอนแรกอยู่หัวหินก็
เรียนอย่างเดียว
ตอนมสามอะฮะก็เรียนเรียนอย่างเดียวจนจะจบมสามแล้วจะเข้ามสี่
อืม
จะหาโรงเรียนใหม่ละพอดีมันมีงานเหมือนฉลอง แบบมสามจบแล้วอะไรเงี้ย
อืมอืม
ก็จะมีฟอร์มวงขึ้นมาแล้วพอดีมันขาดมือเบสเนี่ยฮะ
อืม
ผมก็เลยไปบอกพ่อว่าเอ้ยเขาขาดมือเบสอะพ่อ พ่อวันรุ่งขึ้นพ่อไปซื้อเบสไฟฟ้ามาให้ตัวหนึ่งเลย
โอ้โห
เพราะพ่อเล่น
หืม
พ่อเป็นมือเบสเก่านะ
กีตาร์อยู่เออพ่อเล่นเบสเล่นกีตาร์
อ๋อพ่อเป็นมือเบสเก่าเหรอ
ตามงานแต่งงานนะ
อ๋อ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 
แล้วพ่อผมก็เลิกเล่นไปเพราะว่าเล่นสรรเสริญบารมีแล้วล่ม
โอ้โห
เป็นเรื่องที่อันนี้
นี่โดนจับนะเนี่ย
อาจจะตลกแต่มันตลกแบบพ่อผมเราแบบเศร้าอะครับแกก็เลยยุบวงไป
เออ เออ
เขาโดนโหแบบโดนอะไรเงี้ย
สปิริตแรงมาก
เออ
ก็เลยเออถ้าลูกอยากเล่นจริงก็
อืม
ซื้อให้ผมก็เอาไปเล่นงานโรงเรียนก็งานนั้นงานแรก
อ๋อ
พ่อเขาก็สอนให้นี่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 
อ๋อ อ๋อหัดจนได้เลย
ฮะก็งงแบบเล่นไปเรื่อยๆฮะฟังไปเรื่อยๆแล้วก็ไม่ได้มีอะไรมาก
อืมอืม
จนแบบเออก็คิดว่าเอ้ยไอ้เครื่องดนตรีตัวนี้มัน ไม่ค่อยมีคนเล่นนะมันเล่นไม่ยากแต่มันไม่ค่อยมีคนเล่นอะไรเงี้ย
เบสเนี่ยนะเพราะคนจะนึกถึงกีตาร์ซะมากกว่าใช่ไหมเพราะเริ่มจากกีตาร์แล้วเดี๋ยวค่อย
ใช่ใช่ ใช่ครับ ก็เลยเล่นเล่นมาตลอดนะฮะเล่นเบสมา
อืม
เล่นมาอันแรก
อืม ก็เลยถือว่าเล่นเบสมาจนถึงทุกวันนี้เลย
ครับครับ
อืมค่ะแล้ววีรกรรมตอนเด็กๆใครมีวีรกรรมแสบๆบ้าง ใครแสบสุด วีรกรรมแบบ
ดูเรียบร้อยหมดเลย
ดูเรียบร้อยหมดเลยนะเนี่ยโอ้โห
เรียบร้อยหมด
เท่าไหร่
เรียบมากเลยมาเลยโชว์
ครับผม
วีรกรรม โชว์มีวีรกรรมอะไรที่แบบ
วีรกรรมอะไร
จำได้ไม่ลืมเลยตอนเด็กๆอ่ะ หนีโรงเรียนเผาบ้านมีไหม
โอ้โห
ไม่มีอุ้ยมีคนเผาบ้านคน
นี่อาชญากรรมแบบนี้
มีแล้วมีคนแบบว่าลองไงตอนเด็กๆคนเขาชอบทดลองไง
โหดมาก อ่า
นึกไม่ออก
ก็อาจจะมีบ้าง
ชอบทดลองครับ
ไม่วีรกรรมแสบๆมีไหม ไม่มีคนนี้บอกไม่มี
ไม่มีอ่ะผมไม่มี
ผมว่าไม่มีนะ
ไม่มีเลยเหรอ
ผมก็อย่างมากก็หนีโรงเรียน
ชีวิตไม่ค่อยตื่นเต้นชีวิตสั้น
หนีโรงเรียนจับได้ไหมโดนจับได้ไหม
อะไรเงี้ยหนีโรงเรียนแต่หนี โอ้ยจำได้ครับเพราะหนียกห้องเลยครับ
หนียกห้องโอ้ยเรียกว่าเต็มใจหนี
หนียกห้องก็เดิน เดิน
อ๋อ
ไม่ค่อยมี
อันนี้พอได้ด้วยครับผมเคย ทำข้อสอบ <coughs> เขาถามว่าเป็นอาจารย์วิชาสังคมถามว่า ใครเป็นคนได้รับรางวัลโนเบลสาขาสันติภาพคนล่าสุด
อืม
ผมตอบว่าสื่อกงผมโดนตีไม่เข้าใจ
ตอบว่าซีโกง
ดูช่องสามมากไง
ใช
เอ่อทำไมอ่ะแล้วทำไมเขาจะเออแล้วทำไมเขาโดนตีอ่ะ
คนอย่าปล่อยคนชั่วลอยนวลตอนนี้ นั่นเองครับมันจำกัดสิทธิเสรีภาพผมครูอภิชัยนะครับผมนับถือเขามากเขามีหนวดด้วยแล้วแบบว่า
นั่นน่ะสิ อ๋อคุณครูนี่อยู่ที่ราชบุรีนะ
ครับ ใช่ครับ
อ่า
แล้วแบบว่าก็คำถามเนี้ยรู้สึกว่า ทั้งชั้นนะครับจะตอบกันไม่ได้เลยครับ ซึ่งตอนนั้นต้องเป็นคำตอบคือ
จริงๆคำตอบแล้วใครแม่ชีเหรอไม่ใช่
ไม่ใช่ครับ ใครว่า
อุ้ยนั่นเด็กมากเลยนะ
เลขาธิการสหประชาชาติโคฟี่อนันต์
อ๋อโคฟี่อานันต์
อืม
แล้วแบบว่าก็บางคนตอบเขามีคำถามเกี่ยวกับรายชื่อคนให้จำแล้วก็ตอบไปบางคนตอบทีมนิวคาสเซิลนะครับทั้งทีมอ่ะ
เกษียณแล้ว
นักบอล
นิว
แล้วก็คือคราวนั้นเนี่ย
อลันเชลเลอร์อย่างเงี้ยเหรออลันเชลเลอร์ได้รับรางวัล
จอร์จเกรแฮมเลย
จอร์จเกรแฮม
โอ้โห
มาวุ่นวายหมดแล้วก็แบบว่า
เฮ้ยมันเกี่ยวกันด้วยนะ
แล้วก็คงจะนึกว่าครูคงไม่ดูบอลเนี่ย
โดนกันหมด
ที่เขาดูครับดูแล้วแบบรู้หมดทุกเรื่องเลยมาโดนกันทั้งชั้นเลยครับ
เออที่แท้ เออ
ปีนั้นนี่แบบโดน ตีกันเมื่อยมือ
อื
ผมนี่โดนคนแรกเลยแล้วไปเอาไปเล่าให้เด็กรุ่นต่อมาฟังด้วยว่าเนี่ยอย่ามาตอบอย่างนี้นะ
มแต่ก็ถือ
มีรุ่นพี่ของคุณพวกคุณคนหนึ่งเนี่ยตอบมาสื่อกงแน่
อืม เออแต่จริงๆมันก็เป็นอิสระทางความคิดเนาะเพราะว่าไม่มีตัวช้อยให้
ใช่ เป็นผมนี่ไม่ยอมแน่นอน
ใช่
ฮะ
เป็นผมนี่ไม่ยอมแน่นอนนะ
เหรอ
นี่
ผม
ไม่ยอมเถียงใช่ไหมเอา
นี่
เถียงแน่นอนใช่ครับ
คืนใช่ไหม เอาคืนด้วยวิธีไหนมาคนนี้ต้องแสบแน่เลยอิ๋วอิ๋วเคยเอาคืนด้วยวิธีไหน
ก็ถ้าเป็นที่โรงเรียนเนี่ยถ้าเป็นอาจารย์เนี่ยครับส่วนใหญ่เขาก็ปล่อยยางรถ
ฮะ
ธรรมดา <laughs> ยางรถ
ปล่อยยางรถอาจารย์
ใช่ครับเป็นเรื่องปกติครับหรือ
จริงดิ
ปกติเหรอ
ไม่ก็ คือโอ้โหพูดแล้ว แย่เลยคือมีอาจารย์ท่านหนึ่งครับสมัยมัธยมเขาจะชอบมาเข้าห้องน้ำนักเรียนนะครับแล้วพวกผมก็เข้าห้องน้ำจะอยู่ในห้องน้ำเสริมหล่อใช้เยลอะไรเงี้ยครับตามภาษาแล้วอาจารย์คนนี้จะชอบเข้ามาเข้าห้องน้ำคือเข้ามาถ่ายอะไรเงี้ยครับ
เออเออ
เราก็จะชอบแกล้งเพื่อนโดยการทุบประตูห้องน้ำแล้วก็ออกไหมไม่ออกสาด ปรากฏว่าเราสาดไปปุ๊บออกมาเป็นอาจารย์สอนดนตรีไทย <laughs> ชื่ออาจารย์สูงครับตอนนี้ท่านเสียไปแล้วครับก็เพ่นกันครับเป็นเรื่องเป็นราว
เออ เออเออ
โดนตีเหมือนกัน
คือตอนที่ทำไปเนี่ยเอาน้ำสาดไปเนี่ยไม่รู้ใช่ไหมเป็นอาจารย์
คิดว่าเป็นเพื่อนครับ
อ๋อ
คือปกติพวกเด็กเขาจะไม่ค่อยกล้าใช้ห้องน้ำนี้เท่าไหร่ครับเป็นพวกม.ปลายใช้
เออ อืมอืมอืม
ก็เลยโดน
แล้วทีนี้ไอดอลตอนเด็กๆซันมีไอดอลไหมคะมีคนที่คิดว่าเราต้องเป็นแบบอย่างคือโอ้โห โตขึ้นแล้วเราอยากเป็นอย่างนี้
ตอนเด็กๆผมชอบพี่เสือ
เสือธนพล
ใช่
อืม
เขาแบบเป็นนักแต่งเพลงอะไรเงี้ยชอบเล่นกีตาร์อะไรเงี้ย
อืมอืม
แล้วก็ดูเท่อะไรเงี้ย
ค่ะ
ตอนเด็กๆก็มองว่าอย่างนั้น
อืม ก็เป็นพี่เสือก็คือยังเป็นนักดนตรีนักร้องอยู่อืมอิ๋วอะคะ
ใช่ ใช่ใช่
เป็นพี่ชายผมครับชื่อพี่แสบ
พี่ชาย ชื่ออะไรนะ
ชื่อแสบ พี่แท้ๆเลยครับ
แสบอุ้ยน่าจะเป็นพี่ของซันนะแสบกับซันเนี่ยซอโซ่เหมือนกันอันนี้แสบกับอิ๋วเหรอ
ครับ
อ๋อเขาชื่อแสบเขาชื่อแสบเลยเหรอ
จริงๆชื่อเอครับแต่ ก็คือแสบมาตั้งแต่เด็กครับเขาก็เรียกกันแสบ
อืม
โตขึ้นมาเขาเรียกแสบบางทีเขาก็เรียกผมไอซาเป็นน้องไอแสบ
อ๋อ
อะไรประมาณนั้นแต่ผมไม่ชอบ
เออทำไมพี่ชายถึงเป็นไอดอลอะคะ
ก็เป็นคนชี้นำผมเขาจะแก่กว่าผม5 ปีครับเพราะฉะนั้นอะไรที่มันทันสมัยเกินกว่าวัยเราครับเขาจะทำให้เราดูแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันเท่ว่ะ
เช่น
ทำไม เล่นกีตาร์เขาก็เป็นคนสอนฟังเพลงหลอกให้ผมซื้อเทปโมนด็อกมาครับเฮ้ยเนี่ยต้องไปซื้อแล้วผมซื้ออีกค่ายหนึ่งเขาก็ว่าผมเนี่ยไปซื้อมูนด็อกมาฟังพอผมซื้อมาผมปาใส่มันเลยพี่
อืม
คือฟังไม่รู้เรื่องอะอะไรอะตอนนั้นม.2อะครับเทปอะไรเนี่ยโวยวายแหกปากไม่เกินครึ่งปีก็ต้องหยิบไอ้ม้วนที่เราปาใส่มันมานั่งแกะ
เออ อ๋อ
มานั่งเล่น
อ๋อตอนนั้นเลยตอนนั้นชุดแรกบุษบงบุษบาก่อนเออ
บุษบาเลยครับเพลงแรกขึ้น Hot Wave
เออเออ อ่ะโชว์อ่ะมีไอดอลไหมคะ
มีครับตอนเด็กๆนี่ก็ชอบ พี่ปูพงษ์สิทธิ์คัมภีร์ครับ
อ๋อ
เป็นคน
แนวเพื่อชีวิตนะ
เพื่อชีวิตเลย
อืม
เพราะว่า ด้วยเพลงเขาจริงใจเนี่ยครับแล้วก็สื่อสารออกมาแบบว่าเฮ้ยทำไมฟังแล้วมันเพราะขนาดนี้
อืม
ชายคนนี้ร้องเพลงดีมากจนเราต้องมาหัดร้องเพลงที่ เขาแบบถ่ายทอดออกมาทุกเพลงครับที่แบบเราพ่อผมมีเทปซื้อมา2ชุดผมก็นั่งแกะ
อืม
ทุกวันนั่งฟังตลอดก่อนที่จะ นอนก่อนที่จะไปเรียน
โอ้โห
ก็คือที่บ้านจะมีเครื่องเสียงชุดใหญ่ๆชุดหนึ่งก็จะเปิดดังๆครับ <coughs> แล้วก็ ไปเรียนกลับมาก็ฟังอีกแต่พอโตแล้วเริ่มออกเที่ยวไม่ค่อยได้ฟัง
อืม ไม่ฟังแล้วเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนแนวเปลี่ยนแนวเปลี่ยนแนวแล้วเพลงโปรดเพลงอะไรฮะของปูพงษ์สิทธิ์
<laughs> เปลี่ยนแนว พี่ปูสุดใจครับ
อ๋อ
อืม
อืม อาจิมอะคะ
ครับ จริงผมไม่ค่อยมีนะถ้าเรียกว่าแบบอย่างก็น่าจะเป็นพ่อครับ
อืม
ก็เขา
พ่อซื้อเบสให้
ไม่ใช่ไม่ใช่ที่ตรงนั้นฮะคือแบบเขาไม่เคยบอกว่าเราต้องเป็นอะไรแบบทำอะไร
อืม
เขาก็อยากทำอะไรก็ทำใช่มากๆคือแบบ
อิสระทางความคิดเออ
เป็นอิทธิพลหรือแรงบันดาลใจหลายๆอย่างที่เขาหยิบยื่นมาให้แล้วเออ
อืม
เขียนรูปวาดรูปฟังเพลงอะไรทุกอย่างอะรู้สึกว่าเออก็
อืม
ถ้าไม่มีเขาก็คงไม่มีอะไรแบบนี้เราก็คงไม่นึกคิดอะไร
อืม
แบบปัจจุบันได้
แสดงว่าพ่อเขาให้ฮะเป็นผู้ให้จริงๆ
ใช่ครับแต่อิสระมากอะไรเงี้ย
อืม นะคะนี่ก็คือเรื่องราวในวัยเด็กของเขาทั้ง4คนนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่ะเราจะมาคุยกับวง lullaby ถึงชีวิตวัยรุ่นบ้างดูท่าทางวัยรุ่นนี่ถ้าเกิดมาอยู่รวมกันในที่เดียวกันเนี่ยดิฉันไม่อยากจะคาดเดาเลยว่าอะไรมันเกิดขึ้นได้บ้างเดี๋ยวพรุ่งนี้คุยกันต่อค่ะขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ